ก็ยังแกว่งแขนอยู่
อามา ช่วงสุดท้ายของรายการนะฮะ ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดปัตตานีครับจอย
ไปงานยะหริ่ง
ใช่แล้วนะ
ยะหริ่ง
<laughs> เดี๋ยวก่อนสมาธิไม่มี
อำเภอยะหริ่ง
สมาธิไม่มีถ้าแกว่งแขนเรื่อยๆพาคุณผู้ชมไปเที่ยวงานเทศกาลปลากระพงของดีเมืองยะหริ่งนะฮะครั้งที่ยี่สิบ
อ่า อืม
จะจัด สองวัน สองคืนก็คือ ยี่สิบห้า และก็ ยี่สิบหกมิถุนายน
ใช
เมื่อวานนี้รวมถึงวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะฮะ
่ ใช่
อำเภอยะหริ่งได้ร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆของจังหวัดจัดงานเทศกาลปลากระพงของดีเมืองยะหริ่งครั้งที่ ยี่สิบ บริเวณสนามกีฬาเทศบาลตำบลยะหริ่งและก็สนามหน้าที่ว่าการอำเภอยะหริ่งนะฮะเป็นการอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นและก็เสริมสร้างเอกลักษณ์ของความเป็นไทย
อืม ค่ะ เราชอบการแต่งกายของพี่น้องที่นี่มากเลยเพราะใส่เมื่อวานเนี้ยที่พิธีเปิดงานนะ
ฮะ ครับ
ครบเครื่องเค้กจัดเต็ม
อยากใส่
ชุดสวยมาก
เค้กเค้กใส่ได้ไหม
เค้กจ๋าไม่เอา <laughs> แล้วนี่สวยมาก
ฮะ <laughs> เค้กก็ สวยอะสวยแล้วรู้สึกว่าเขามีความเป็นเอกลักษณ์ของเขาอะนะฮะนึกถึงแบบชุดล้านนาทางภาคเหนือเนาะทางภาคใต้ก็จะมีแนวแนวแบบนี้นะฮะภายในงานก็จะมีการแข่งขันจักรยานแรลลี่นะฮะเริ่มต้นจากหน้าที่ว่าการอำเภอไปยังแหลมโพซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญรวมถึงมีการแสดงดีเกฮูรูด้วยลิเกทางภาคใต้ตบนะเออเราชอบอะเราชอบจังหวะเพลงเขามีการจัดนิทรรศการแสดงผลงานของส่วนราชการแล้วก็ขบวนของดีเมืองยะหริ่งของแต่ละชุมชน
สวยจริงๆ ถู ก เออ จ้ะ อืม อืม นี่เป็ นี่เออ
ผลิตภัณฑ์โอท็อปไปได้เลยนะฮะ
โอ้ยอยากไปมากเพราะว่าเขาทำกระพงแกงส้มกระพงอร่อยอะเค้กที่มันเป็นแกงเหลืองๆแล้วก็ใส่หน่อไม้หรือว่าใส่เขาเรียกอะไรนะ
วันนี้วันสุดท้ายแล้ว
เรียกไม่ถูกเออ เอออะไรสารพัด
อ่ะเดี๋ยวไปไปยะหริ่งกัน
อร่อยอ่ะอยากกินแกงใต้เลยเช้านี้
เดี๋ยวเอาไปจองตั๋วเลย
อืม <laughs> เฮ้ยตั๋วถูกด้วยเดี๋ยวนี้เก้าร้อยกว่าบาท
ต้องไปต้องบินนะเพราะว่าวันนี้วันสุดท้าย เออต้องบินไปเท่านั้นนะฮะแล้วเราก็จะไปไปเนี่ยไปร่วมงานกับเขาเพราะว่าอยากใส่ชุดแบบตะกี้นี้
จ้ะ เค้กอยากใส่ชุดป้าจอยอยากไปกินกระพงปลากระพง
เอาล่ะคุณผู้ชมขอบคุณด้วยสำหรับการติดตามนะฮะแล้วก็อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนเนาะเพราะว่ารายการถัด่ไปรายการบ้านของเราข่าวค้นรับอรุณข่าวสารยังแน่นเอียสเหมือนเดิมเลย
ใช ขอบคุณทุกข้อความทั้งแนะนำทั้งติทั้งชมทั้งส่งความรักถึงกันนะคะ
ใช่แล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะฮะวันนี้เราสองคนรวมถึงทีมงานทุกคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ